SMT มอง sideway ครับด้านบนจะเห็นการติดแถวโซนของบริเวณ7.30 บาทด้านล่างติด6.45 บาทครับถ้าจะซื้อ6.80 บาท stop 6.45 บาทง่ายกว่าครับแล้วก็เล่นในกรอบนี้ครับ นะครับผมวาอัพ วาอัพ นะครับวาอัพนะปัจจุบันตัวของวาอัพ ถามว่ามองอย่างไรนะครับผมในตัวของวาอัพเนี่ยผมว่า ทิศทางเขาอ่ะ มัน ถ้าหลุด4.20 บาทอะครับผมว่า มันน่าจะกลับเข้าสู่ขาลงนะซึ่งไม่อยากให้แนะนำเข้าตรงนี้เลยอะ ทรงมันไม่ได้สวยอะครับ ก็แนะนำว่าไม่เข้านะครับ ตรงตัวของวาอัพไม่แนะนำเข้าครับมีของอยู่ stop สุดท้าย ตรง4.20 บาทนะถ้าหลุดคืออันตรายนะครับ GPSC มีของแล้วแนวต้านครับคุณวี GPSC มีของแล้วนะครับ คือผมแนะนำถือต่อเลยครับแล้วก็ stop เนี่ยผมให้ที่โซนของ74 บาทนะครับด้านบนเนี่ยให้ลุ้นกับโซนของ83ครับผมว่าลุ้นได้นะตรงนี้น่าลุ้นอยู่ นะครับเป็นฝั่งขาขึ้นครับไปต่อครับแนวต้าน นะครับผม83ครับ โอเค แล้วก็ นะครับ อ่ะ เมื่อกี้ไปแล้วนะครับสำหรับ GPSC นะ อีกท่านหนึ่งนะครับผมคุณหยงนะครับผมคุณยังนะครับถามมาเป็น ตัวของ BA นะครับไปต่อได้แค่ไหนครับจริงๆ BA คล้ายๆกับตัวของ AAV อะครับ ที่มันขึ้นอยู่กับตัวของโควิดที่ระบาด ในภูเก็ต ซึ่งผมว่าตัวนี้มัน sensitive สูงนะแต่ถ้าเกิดว่าอยากเข้าจริงๆอ่ะ ก็ให้ stop ได้ครับ ซึ่ง stop เนี่ยเขาอยู่ที่บริเวณ10.70 บาทอะครับถ้าจะซื้อ11 บาทได้ครับ11.50 บาท ก็ยังได้ครับ stop คือ10.70 บาทสิ้นวันนะ โอเค ย่อซื้อครับไม่ใช่ซื้อตรงนั้นนะ ครับผม ไปได้แค่ไหน ผมว่าณตอนนี้ของเขาอ่ะไปได้แค่ ผมว่าไม่น่าเกิน13 บาทครับ น่าจะพีคสุดแล้วตอนนี้ นะครับผม คุณรัชดาขอตัวของอีชินะไม่เป็นไรครับขอได้ตลอดเลยครับทุกตัวได้หมดเลยครับ ขอกี่ตัวก็ได้ครับคุณรัชดา อีชิ ทิศทางเหมือนจะเป็นขาขึ้นแต่หลุดลงมาแล้วนะ คือถ้าอีชิอย่างนี้ครับ ไม่ค่อยน่าเข้าอะครับผมทรงเขาเป็นขาลงนะพอหลุดตรงนี้มาไม่สวยนะ พอไม่สวยเสร็จปั๊บเนี่ยมีโอกาสเห็นการทิ้งของนะครับก็ จึงแนะนำว่าถ้าใครนะครับมีของอยู่ควรวาง stop ก่อนหรือถ้าอยากเล่นในฝั่ง short Single Stock Future มีครับเล่นในซีรีส์อยู่ก็ได้นะครับฝั่ง short ก็ stop 12 บาท 60 ตังค์เป็น stop ครับถ้า short ตรงนี้นะ มองขาลงครับ นะครับผมคุณชุภาบอกทองย่อแล้วนะครับอ่ะมาดูนิดนึง ทองนะครับณตอนนี้ถามว่าเอาไงได้บ้าง ขอดูที่ทำไว้ก่อน คือทองณตอนนี้ครับสิ่งที่เราพบก็คือว่าเขาพยายามจะไปต่อแบบเยอะๆเลยในตัวของทอง แล้วก็ณปัจจุบันเนี่ย เขาก็ rebound ขึ้นมาสูงและโดยปกติแล้วเนี่ยเวลาที่เขาเกิดในคือจริงๆมองได้สองส่วนครับว่าหนึ่งแล้วเนี่ยในตรงที่มันขยับตรงตั้งแต่ช่วงของปีเดือนที่ผ่านมานะครับอาจจะเป็น sideway หนึ่งก็ได้ หนึ่งคือเป็น sideway นะครับ และการ sideway เนี่ยจุดที่จะขึ้นต่อไปก็คือว่าเขาจะขึ้นไปแถว 1,850 ครับเพราะว่าในกรอบเดียวกันน่ะปกติการคาดการณ์ของ sideway เนี่ยก็คือเอาในช่องของ sideway นั่นแหละมาทบอีกเท่าหนึ่ง นะครับผมอันนี้คือ ตัวของ ถ้ามองว่าเป็น sideway นะแล้วเขาทะลุกรอบได้หรือ2นะครับถ้ามองว่าเขาเป็นแฟดครับ ถ้าเป็นแฟด มันจะอยู่ที่ช่วงระหว่างการลงมาครับ ก็จะเห็นการกลับขึ้นไปชนแนวต้านด้านบนแถว 1,906 ครับ ผมมองอย่างนี้นะของทองคำ นะครับก็ถ้าเกิดใครจะเก็บตรงนี้ถามว่าน่าเก็บไหมผมว่าน่าเก็บมาก มากๆนะครับตรงนี้ก็ยังน่าเก็บอยู่แต่ stop ไกลนิดนึงนะ 1,795 นะครับ stop ไกลมากนะ ถ้ารับไหวเข้าได้เลยครับ stop จะอยู่ 54 เหรียญนะครับผม นะผมแนะนำว่ารับได้ครับในมุมผมนะถ้ารับความเสี่ยงเยอะๆรับได้เลยหรือถ้ารับความเสี่ยงน้อยๆ 1,805 ครับแต่ว่าอาจจะไม่ได้ของนะ โอเค นะครับ ก็ ถ้ามองเป็นแฟดไปได้ไกลมากแต่ถ้ามองเป็น sideway น่าจะติดแค่ 1,850 ครับก็ต้องมาดูกันว่า อนาคตทองคำจะติดที่ 1,850 หรือ 1,906 ครับ นะครับผมในตัวของทองนะ โอเค คุณสินทรนะครับสวัสดียามค่ำครับพี่ฮั่นสวัสดีเช่นกันครับผมคุณสินทร คุณเอกวิทย์นะครับขอ DOD กับคิส DOD นะครับ DOD ผมว่า DOD อ่ะมันไม่ค่อยจะสวยสักเท่าไหร่นะครับผมแล้วก็ถ้าจะรับจริงๆอ่ะ13 บาทสุดท้ายครับ13 บาท 10รับได้13 บาทถ้วนๆคือ stop ครับถ้าหลุดก็คือยอมไปเลยนะครับผมแต่ราคาปัจจุบันแพงไปนะในมุมผมนะครับแล้วก็คิส คริส โอ้โห จูบพิษแล้วครับจูบมรณะแล้วเนี่ย คือหลุด ราคาต่ำที่สุดลงมานะครับ11.90 บาททรงเป็นขาลงนะครับ ไม่เข้าครับจูบนี้เป็นพิษนะครับผม ไม่เหมาะนะครับ คุณวีแชร์ให้แล้วครับขอบคุณมากครับคุณวี คุณณัฐนันท์สวัสดีค่ะ เอ้ยเดี๋ยวนี้คนถามมาเยอะนะสำหรับตัวของ DCC กับ SMT นะครับผมDCC นะครับก็ถ้าจะซื้อได้ตั้งแต่3.26 บาท 3.20 บาท 20 stop เนี่ยให้เป็น3บาท2ตังค์ครับ นะครับผมด้านบนถ้าสามารถทะลุนะครับในโซนของบริเวณ3.34 บาทได้ผมว่าน่าจะไป3.50 บาทได้เลยครับนะครับผม โอเค SMT อย่างที่เราบอกครับว่าเขาเป็น sideway ในกรอบกว้างๆเลยก็คือด้านบนเนี่ย3.70 บาทด้านล่างเนี่ยจะเห็นเป็น6.45 บาทนะครับถ้าจะเข้า แนะนำแถว6.50 บาท 6.60 บาทง่ายกว่าครับ stop ก็3.45 บาทสิ้นวันครับผม โอเคนะครับ โอเค <coughs> ขออภัยครับ วันนี้น่าจะเจ็บคอนะครับ โอเค Actual Technology จำกัดนะครับผม ท่านหนึ่งขอมา ภาพผมมองไม่ค่อยสวยนะผมว่าคือมันเป็นขาขึ้นใช่ไหมใช่ครับแต่ว่า ถ้าเราเอาซิกแซกออกอะเราจะเห็นภาพชัดมากว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นครับ คือก้อนเนี้ยทั้งก้อนนะครับ ก้อนนี้ทั้งก้อนนะ โอ้ สี่เหลี่ยมก็ได้อ่ะก้อนนี้ทั้งก้อนอ่ะผมมองว่าเป็น pattern กลับตัวลงครับเพราะว่ามันเป็น Island Universal ครับ ทรงเหมือนเป็นเกาะแบบเนี้ยทรงอันตรายสุดๆครับ ทรงเนี้ยมีโอกาสกลับมา5.50 บาทนะ ไม่แนะนำเข้าสถานะครับ มีของควรออกมาก่อนเลยนะเพราะว่าถ้าหลุด6บาทเมื่อไหร่เนี่ย5.50 บาทมีโอกาสเห็นนะครับ อันตรายนะตัวนี้ ค่อนข้างที่จะอันตรายมากๆครับไม่เข้านะครับคุณเวลาวัน นะครับผมคุณศรีนะครับถามตัวของพีโม ถ้าจะเข้าขอให้แนะนำแถวเข้าแถว3.50 บาท 3.60 บาทง่ายกว่าครับ stop ก็เป็น3.38 บาทสิ้นวันครับ ยังเห็นทิศทางขาขึ้นนะด้านบนลุ้นกับ4บาทได้ครับเล่นสั้นๆนะแล้วก็ที นะครับทีม ไม่ค่อยสวยนะครับคือพลังมันหมดในช่วงของช่วงที่ ในกรอบตั้งแต่ประมาณ7แท่งหลังตรงนี้ครับพลังมันหมดถ้าไม่สามารถทะลุ3 บาทได้ผมว่าลงต่อครับไม่ค่อยอยากให้แนะนำเข้านะครับทรงนี้ไม่สวยครับ นะครับคุณอนุนีขอบคุณค่ะแชร์แล้วนะครับขอบคุณมากครับ คุณสืบพงศ์นะครับถามตัวของ Go Online Future นะครับGoldonlineFutures CDQ21 นะ คือถามผมว่าถ้าจะเข้านะครับผม ถามผมว่าถ้าจะเข้า เท่าไหร่ได้บ้างในมุมผมนะตอนนี้ถ้าจะเข้ามันค่อนข้างไกลไปนิดนึงอะครับ ถ้าจะต้องเข้าเลยอ่ะมันควรจะเป็น 27,500 ครับ ถึงควรเข้านะตรงนี้มันแพงมากครับ แล้วก็มันไม่ค่อยสวยแล้วในมุมผมไม่ได้นำเข้าสถานะครับ นะไม่เข้านะ โอเค ถ้าตรงนี้ไม่เข้าครับเข้า 27,500 อย่างเดียวครับ stop เป็น 27,200 ครับผมถ้าจะเข้านะครับคุณชุภาขอบคุณค่ะนะครับผมมีท่านหนึ่งถามเป็นการกุลเสียทรงขาขึ้นหรือยังคะ มันยังไม่เสียทรงขาขึ้นครับแต่ว่ามันเป็น sideway อยู่ นะครับผมคือถามว่ามันดูเป็นขาขึ้นไหมยังเป็นอยู่แต่ณปัจจุบันเนี่ย ระยะสั้นเป็น sideway นะครับระยะ ที่เป็นกลางเนี่ยเห็นเป็นขาขึ้นครับ คือพอระยะกลางระยะสั้นน่ะเป็น sideway ตอนนี้ถ้าเขาย่อลงมาแถวคือถ้าจะเก็บอะครับถ้าให้เล่นสั้นเนี่ยควรเล่นในกรอบนี้ได้เลยนะครับด้านบนก็5 บาท 10 ตังค์ด้านล่างก็4 บาท 50ตีเป็นถ้วนๆนะครับส่วนถ้าระยะกลางการย่อลงมา4 บาทน่าเก็บครับ นะครับในตัวของการกุลนะผมว่าถ้าระยะกลางยังเป็นขาขึ้นอยู่ครับระยะยาวก็ยังเป็นขาขึ้นอยู่ ท่านยังสามารถถือได้ครับ นะครับผมโอเคครบถ้วนทุกท่านนะครับวันนี้นะครับก็น่าจะครบส่วน ขอทองอีกสักนิดหนึ่งนะครับ ผมว่าทองถือได้นะครับถือได้ยาวเลยนะครับไม่ค่อยน่ากลัวครับ เก็บได้เลยครับตรงนี้ก็ยังเก็บได้ครับอีกไม้หนึ่ง นะครับผมในตัวของทองคำยังคงน่าสนใจในฝั่งซื้อครับ โอเคเรียบร้อย ครบทุกตัวนะครับ อ่ะ น่าจะไม่มีคำถามเพิ่มแล้วถ้าไม่มีเพิ่มงั้นผมขอไปพักเสียงก่อนนะครับ เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับเวลาเดิมประมาณสักช่วงของทุ่ม 25ถึงทุ่ม 30นะครับ โอเคงั้นเราขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สนใจเปิดบัญชีกับผู้เชี่ยวชาญด้าน TFEX ได้ที่ เว็บไซต์ cef.co.th Facebook